มาดูวิธีทำน้ำยากันนะคะ มันเป็นอะไรที่มันไม่ได้ทำแบบยากเลยค่ะทำง่ายค่ะ แต่ถ้าจะให้อร่อยมันขึ้นอยู่กับเครื่องปรุงอะค่ะ อย่างเช่นว่าต้องใส่กระชายเยอะหน่อย ต้องใส่กะทิ ต้องใส่ปลาร้าถึงๆหน่อยค่ะถึงจะอร่อย ที่ยายมนใช้ปลาเกล็ดหรือปลามีก้างเนี่ย เนื้อมันจะขึ้นฟูค่ะทำแบบโบราณเลยค่ะทำแบบคนอยุธยาทำเลยค่ะ เพราะว่าแม่ยายมนน่ะสอนมาค่ะ ส่วนพริกแกงนะคะ ก็จะมีพริกแห้งเม็ดใหญ่นะคะ แล้วก็กระชายข่า เอาไปต้มกับน้ำปลาร้าค่ะ แล้วก็เอาปลาใส่ไปด้วยค่ะ ต้มรวมกันเลย เสร็จแล้วก็มาตำแต่ตอนนี้ยายมนจะใช้เครื่องบดนะคะตำไม่ไหวค่ะมันนานมากกว่าจะละเอียด ส่วนเนื้อปลายายมนจะไม่ไปปั่นนะคะยายมนใช้ตำเอาค่ะยีเอาก้างออกด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็นำไปกรองนะคะ แล้วก็เอาไปเคี่ยวค่ะ เคี่ยวไฟให้นานๆ แล้วก็เติมกระชายไปด้วยค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆ จนกะทิแตกมันนะคะ ใครจะเพิ่มลูกชิ้นปลาลงไปก็อร่อยค่ะ แต่วันนี้ยายมนไม่มีลูกชิ้นค่ะ